สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือเรื่องของเรขาคณิต ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเส้นขนานและความคล้ายนะครับ เส้นขนานนักศึกษาอาจจะเคยได้ยินนะครับจากการอ่านนิยายอะไรก็ตามนะครับ ความรักเหมือนเส้นขนานเราไปกันไม่ได้ ไม่มีทางมาบรรจบพบกันนะครับ ซึ่งคำพูดเหล่านี้เอามาจากนิยามทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ เส้นขนานนะครับเป็นอย่างไรมีสมบัติอย่างไร และเกี่ยวข้องกับความคล้ายอย่างไรนะครับอ้าวลองมาดูกันเลยครับ เส้นขนานนะครับก่อนอื่นนักศึกษาต้องเข้าใจความหมายของมุมภายใน มุมภายนอก และมุมแย้ง มุมเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เส้นขนานมันไม่ตัดกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาบอกว่าถ้านักศึกษามีเส้นขนานอยู่คู่หนึ่ง เราเรียกเป็นคู่นะครับเพราะมันมาทีละ2เส้นนะครับ นักศึกษาบอกว่าลากเส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับ ลากตัดผ่านเส้นขนาน นะครับ จะทำให้เกิดจุดตัดเห็นไหมครับ2จุดนี้ถูกไหมครับ การเกิดจุดตัดก็ทำให้เกิดมุม เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเกิดมุมทั้งหมดกี่มุมง่ายๆครับไล่ครับ มุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 มุมที่ 4 มุมที่ 5 มุมที่ 6 มุมที่ 7 และมุมที่ 8 ทั้งหมด 8 มุมจริงไหมครับครูเขียนเป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามองดูด้วยสายตานักศึกษาว่านะครับมุมไหนจะพอเท่ากันบ้างนะครับ2กับ3เนี่ยเท่ากันแน่ๆนะครับจากสมบัติของ ถูกไหมครับเส้นตัดกันมุมต้องเท่ากันถูกไหมครับ1กับ4เท่ากันแน่ๆอันนี้ไม่มีปัญหาเข้าใจอยู่แล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งของเส้นขนานครับด้านบนกับด้านล่างนักศึกษาลองดูนะครับ มุมที่3กับมุมที่6เนี่ย สังเกตไหมครับมันแหลมๆเหมือนกัน ถูกไหมครับ มันเท่ากันด้วย นะครับมันเท่ากันนักคณิตศาสตร์พิสูจน์มาแล้วครับว่ามันเท่ากันนะครับมุมเหล่านี้มันน่าจะมีชื่อเรียกน่าจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีชื่อเรียกเข้าใจกันก่อนนะครับเป็นกติกาตกลงกันก่อน มุมภายนอก คำว่ามุมภายนอกนักศึกษาครับมุมภายนอกก็คือนะครับเห็นไหมเส้นขนาน ตรงนี้จะแบ่งให้ส่วนข้างใน ตรงนี้คือข้างนอกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมุมภายนอกคือมุมที่อยู่ข้างนอกครับมีมุมไหนบ้างครับ1ถูกไหมมุม2เขียนมุมนะครับจะต้องมีหมวกอยู่ข้างบนใช่ไหมมุมอะไรครับมุม7แล้วก็มุม8ถูกไหมครับอยู่ข้างนอก ส่วนมุมภายในมีอะไรบ้างอยู่ข้างในถูกไหมครับก็มีมุม3มุม4มุม5แล้วก็มุมหมายเลข6ถูกไหมครับ ดูตามหมายเลขเลยนะครับคำว่าภายนอกกับภายในเราดูข้างในเส้นขนานนะครับ ทีนี้อีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งนักศึกษาต้องทราบนะครับของเส้นขนานจะมีมุมชื่อนี้ครับมุมแย้ง คำว่ามุมแย้งคืออะไรมุมแย้งคำว่าขัดแย้งก็คืออยู่ตรงกันข้ามกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมุมแย้งจะอยู่ตรงกันข้ามของเส้นขนานครับ แต่มีขนาดต้องเท่ากันอย่างเช่นในข้อนี้ครับมุม3ถูกไหมครับเห็นไหมมันจะแย้งตรงกันข้ามกับมุมหมายเลข6จริงไหมครับเพราะฉะนั้นมุมแย้งคู่แรกมุม3ถูกไหมครับจะเป็นคู่ตรงข้ามกับมุม ที่6ถูกไหมครับ ทำนองเดียวกันมุมที่4ครับนักศึกษาครับเห็นไหมมุมที่4ตรงนี้ ถูกไหมครับก็จะมีคาบแย้งกับมุมอะไรครับเห็นไหมแย้งกันกับมุมนี้ถูกไหมครับ มุมที่5เพราะฉะนั้นมุมแย้ง ก็มีมุมคู่ที่4กับมุมคู่ที่5อีกเหมือนกันถูกไหมครับขอโทษนะครับเป็นเท่ากับนะครับเท่ากับ มุมแย้งตรงนี้สังเกตไหมแย้งกันจากมุมภายใน มุมแย้ง3กับ6 4กับ5จึงเรียกว่ามุมแย้ง ภายใน นะครับจำชื่อนะมุมแย้งกันภายในนะครับแล้วปรากฏว่าเอ๊ะมันแย้งกันมีอีกไหมมีครับนักศึกษาครับลองดู มุมที่มันเท่ากันและมันแย้งกันคืออยู่ตรงข้ามของฝั่งคู่ขนานเลยก็คือ มุมหมายเลข2เห็นไหมครับนักศึกษาครับ มันอยู่ตรงข้ามกับตรงไหนโยดข้ามมาเลยครับถึงตรงนี้7ถูกไหมครับ ผลแย้งกันภายนอกก็2กับ2กับ7นะครับเป็นการแย้งกันภายนอกนะครับทำนองเดียวกันครับ1ก็แย้งกับใครครับ1ก็แย้งกับ8ถูกไหมครับมุม1จะแย้งกับมุม8เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทของ นะครับ เส้นขนานก็มีอยู่ว่านะครับมีทั้งหมด3อันนี้ครับจำให้ได้นะครับ ทฤษฎีบทของเส้นขนานครับ มุมแย้งภายนอก จะต้องกางเท่ากันนะครับแย้งกันคู่ภายนอกต้องกางเท่ากันแย้งภายในก็ต้องกางเท่ากัน และสำคัญอีกอันหนึ่งครับมุมภายในและภายนอกข้างเดียวกันของเส้นตัดนี้จะต้องกางเท่ากันด้วยนะครับเอาละทีนี้นักศึกษาลองดูโจทย์เลยนะครับอ้าว ดูโจทย์ครับ จงหาค่ามุมที่กำหนดให้นะครับกูลองหาค่ามุมนะนักศึกษาครับตรงนี้ใส่ไปว่าเป็น x นะครับตรงนี้นักศึกษาใส่ไปว่าเป็นนะครับ40 องศา x กับ 40 องศาครับ เส้นคู่นี้ขนานกัน มีเส้นตัด 1 เส้น เพราะฉะนั้น x กับ 40 เป็นมุมที่เรียกว่ามุมอะไรกันครับ มุมแย้งใช่ไหมครับ เพราะมุมแย้งเป็นยังไงกัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักศึกษาตอบเลยว่า x เท่ากับกี่องศานะ x ก็เท่ากับ 40 องศาด้วย ถ้าครูไม่พอใจ ครูบอกว่าหาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ครูบอกให้หามุม y อ่ะ ครูขออีกตัวหนึ่ง y เท่ากับเท่าไหร่ทีนักศึกษาก็บอกว่านะครับ ตรงนี้ x กับ y เนี่ยรวมกันเป็นเส้นอะไรพอดี เส้นตรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอรวมกันเป็นเส้นตรงมุมรวมกันต้องได้เป็น 180 องศาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า x บวก y เนี่ยนะเท่ากับ 180 องศาถูกไหมครับ แต่นักศึกษารู้แล้วว่า x มีค่าเท่ากับ 40 ถูกไหมครับ แทนค่า x เท่ากับ 40 ลงไป นักศึกษาจะได้ y เท่ากับเท่าไหร่นะ คิดเลขนะครับ ย้ายข้างมาลบกลายเป็น 140 องศา ไม่ยากนะครับอ้าวลองดูโจทย์ข้อต่อไป ครูจะเอาข้อยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ครูกำหนดให้รูปต่อไปนะครับ มุมครับ ตรงนี้มีค่าเป็น 120 องศาอ่ะครูกำหนดมุมนี้มาให้เป็น 120 องศา แล้วครูบอกว่าให้เราหามุมนี้ครับ มุม x อ้าวแล้วไง เริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับ นักศึกษาลองดูครับ เมื่อครู่นี้มีทฤษฎีบทอะไรบ้างนะครับ 120 อยู่ตรงนี้ข้างนอก แต่นักศึกษาอยากจะไปหา x ที่อยู่ข้างในนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนักศึกษาใช้ทฤษฎีบทที่มีอยู่นะ ฝั่งนี้ครับ 120 เอ๊ะอยากจะหาให้ได้มุมใกล้ๆ x เพื่อจะมาคำนวณกันได้ มุมไหนครับ มุมนี้จริงไหมเพราะนักศึกษาต้องหามุมนี้ให้เจอก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมุมที่ต้องการตรงนี้ถูกไหมครับ มันจะสัมพันธ์อะไรกับ 120 อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด และอันหนึ่งเป็นภายนอก อันหนึ่งเป็นภายใน เพราะฉะนั้นค่าของมุมต้องกางเท่ากันถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ 120 องศาตามไปด้วย ถูกไหมครับ แล้วตรงนี้รวมกันเป็นเส้นอะไรพอดี เส้นตรง เพราะฉะนั้นแสดงว่า x บวกด้วย 120 องศาจะต้องกลายเป็น 180 องศาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ว่า x จะเท่ากับกี่องศานะ ย้ายมาลบก็จะกลายเป็น 60 องศาง่ายๆนะครับ ดูข้อต่อไป ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ข้อสุดท้ายนะครับอ่ะสำหรับข้อนี้ครูบอกว่าให้มุมครับ ครูจะให้มุมนี้กลาง 130 องศานะครับ เส้นตรงเส้นนี้ครับ เส้นตรงเส้นนี้แบ่งครึ่งมุมตรงนี้เท่าๆกันพอดี ครูถามหามุมนี้ครับ มุม x เอาละสิ โอ้โห เริ่มยากขึ้นมาอีกแล้ว แถมมีเส้นตั้ง2เส้นนะครับครูเริ่มไต่ระดับความยากขึ้นไปนะครับ นักศึกษาต้องตามมาดีๆนะ เริ่มต้นครับนักศึกษาครับ130 องศา อยู่บนเส้นขนานตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วมีเส้นนี้เป็นเส้นตัด ครูขอกำหนดชื่อเส้นนะ เป็นส่วนของเส้นตรง AB แล้วกัน มี AB เป็นเส้นตัดก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นักศึกษาต้องโยงมาหา x ตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องโยงมาหาอะไรที่ใกล้หามันก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตใช้มุมนี้ครับ นี่เห็นไหม130 กับมุมนี้เป็นอะไรกัน เป็นมุมแย้งกันใช่ไหมครับ ถูกไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้คนละฝั่งกันถูกไหมครับ แล้วก็สลับด้านกันด้วยเป็นมุมแย้ง เพราะฉะนั้นมุมนี้ครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับนักศึกษา 130 องศาด้วยจริงไหม นะคิดตามนะ ทีนี้โจทย์บอกว่ามันโดนอีกเส้นหนึ่งแบ่ง ครูสมมุติให้เส้นนั้นเป็นเส้นที่ชื่อว่า C กับ D แล้วกันนะอ่ะนักศึกษาลองดูครับ มันแบ่งยังไงพอดีครับ จากโจทย์ที่ครูกำหนดมันแบ่งเท่ากันพอดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น 130 องศาครูจะต้องแบ่งให้เท่ากันพอดี คือแบ่งเป็น เท่าไหร่นะครับ เป็นมุมละ 65 องศาถูกไหมครับ มุมนี้ก็ต้อง 65 องศาถูกไหมครับ จริงไหมครับ แล้วอย่าไปสนใจ AB เราไม่สนใจ AB แล้วครับ เราหาจาก AB มาครบแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ส่วนของเส้นตรงอะไร CD แทน 65 องศาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับ เอ๊ะ มันทำอะไรกับมุม x นะ ยังตอบไม่ได้ แต่ปรากฏว่า 65 องศา มุมตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ ดูครูนะ มันจะแย้งกับมุมฝั่งนี้พอดีถูกไหม เห็นไหมครับ มุมด้านนี้ครับ มุมที่ C ตรงนี้ครับ ครึ่งหนึ่งของ 130 เมื่อครู่นี้คือ 65 เนี่ย มันแย้งกับตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะแย้งกันมันต้องเป็นอย่างกัน ก็ต้องเท่ากันด้วยจริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น 65 องศาเท่ากันจริงไหมครับ แล้วเห็นไหมตรงนี้เริ่มง่ายละหา x ได้แน่นอนครับ x บวกเท่าไหร่ครับ บวกด้วย 65 องศา จะต้องกลายเป็นมุมตรงก็คือ 180 องศา นักศึกษาย้ายข้างมาก็พอแล้วครับ x จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 100 เท่าไหร่ครับ 115 องศาง่ายมาก นะครับ เห็นไหมครับ โจทย์เส้นขนานไม่ยากเลยนะครับ เส้นขนานในชีวิตประจำวันนักเรียนจะเจอบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่การคำนวณลักษณะนี้น่าจะเจอในข้อสอบซะบ่อยเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับเป็นโจทย์ทางผ่านด้วยนะครับ คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถามเส้นขนานซะทีเดียวนะครับ จะถามมุมถามส่วนประกอบของมุม เอาไปใช้ในสามเหลี่ยมคล้ายด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ้าวพูดมาแล้วสามเหลี่ยมคล้าย คำว่าสามเหลี่ยมคล้ายนะครับนักศึกษาเรื่องนี้ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะในชีวิตประจำวันนักศึกษาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาเรียนกันนะครับว่าสามเหลี่ยมคล้ายมีอย่างไร นักศึกษาจะนำไปใช้ได้อย่างไรบ้างเอาเริ่มต้นครับ สามเหลี่ยมคล้าย ในทางคณิตศาสตร์ก็นิยามความคล้ายไว้ครับ นิยามบอกว่า สามเหลี่ยมที่มีขนาดของมุมเท่ากันทั้งหมด3คู่ เราเรียกว่าสามเหลี่ยมคล้ายกัน คล้ายนะไม่เท่านะครับเพราะฉะนั้นดูหน้าดูตากันว่าคล้ายคล้ายอย่างไรอ้าวลองดูครับ โอ้โหสามเหลี่ยมโผล่มา2รูป เป็นไงครับเท่ากันไหมครับ ไม่เท่านะแต่ถามว่าคล้ายไหม เห็นไหมครับก็เหมือนเอาอะไรมาขยายตรงนี้ให้มันโตขึ้นเท่านั้นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันตามนิยามที่ว่ามุมทั้ง3คู่ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นมุมนี้ เห็นไหมครับเท่ากับมุมนี้ มุมนี้ เท่ากับมุมนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันโดยปริยายเพราะมุมภายในสามเหลี่ยมบวกกันได้180 องศาใช่ไหมครับ2มุมนี้รวมกันกับมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันด้วย นะครับอ้าวครูลองให้ชื่อเขานะ ชื่อสามเหลี่ยมนะครับรูปเรขาคณิตเราจะมีชื่อตามอักษรของเขานะครับ A B C ครูให้รูปอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น P เป็น Q เป็น R ครูให้ชื่อไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักศึกษาลองดูครับมุม A กับมุม P เท่ากันถูกไหมครับมุม B เท่ากับมุม Q มุม C เท่ากับมุม R สัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมคล้ายเราจะเขียนอย่างไรนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้จะเขียนว่าสามเหลี่ยม A B C สามเหลี่ยมเขียนข้างหน้านะครับ จะ คล้ายเห็นไหมครับคล้ายไม่ได้เท่ากันนะคล้ายกับสามเหลี่ยม P Q R สามเหลี่ยมนี้มันคล้ายกัน2รูปนี้เพราะมุมทั้ง3มุมเท่ากันทุกมุมนะครับแล้วมันเท่ากันมันมีสมบัติอะไรบ้างล่ะมันก็ต้องมีอะไรพิเศษถูกไหมครับ นั่นเมื่อครู่นี้ครูบอกแล้วว่ามันคือการขยายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายมีอะไรบ้าง สมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายบอกว่าในเมื่อคุณขยายออกไปทุกๆด้าน แต่มุมยังคงเท่าเดิมเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของด้านจะมีค่าคงที่ครับ นักศึกษาลองดูครับเวลาเทียบด้านตรงนี้เป็นหัวใจเลยนะ ต้องเทียบจากมุมเสมอ นักศึกษาลองเทียบดูครับรูปขวานะครับกับรูปซ้ายนะครับ นักศึกษาเทียบจากมุม A เป็นหลักลองดูสิ ถ้าเทียบจากมุม A เป็นหลัก ด้านที่ตรงข้ามมุม A คือด้านอะไรครับ เอาด้าน BC ถูกไหม ด้านตรงข้ามมุม A แต่มุม A มันเท่ากับมุมอะไร มุม A เท่ากับมุม P ถูกไหมครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาหาอัตราส่วนครับ BC ต่อด้วย QR ครับ ต่อด้วย QR นี่คือความยาวของด้านถูกไหมครับ จะต้องเท่ากับมุมคู่ต่อไปที่มันเท่ากันนักศึกษาลองดู มุม B เท่ากับมุมอะไรครับ มุม B เท่ากับมุม Q เนาะ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นด้านที่ตรงกันข้ามกับมุมนั้นอัตราส่วนก็ต้องเท่ากับเขาด้วยครับ ตรงข้ามกับมุม B คือด้าน A AC จะต้องเป็นอัตราส่วนเท่ากับส่วนอะไรครับมุม Q ก็ตรงข้ามคือ P R เห็นไหมไม่ยากเลย มุมอีกมุมนึงที่เท่ากันล่ะมุมอะไร มุม C ถูกไหมครับมุม C เท่ากับมุมอะไรพอดีเท่ากับมุม R เพราะฉะนั้นด้านที่ตรงข้ามมุมจะต้องเกิดอัตราส่วนเท่ากับเขาเพื่อนถูกไหมครับ ด้าน AB ส่วนด้วยด้านอะไรครับส่วนด้วยด้าน PQ เห็นไหมครับอัตราส่วนจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาครับเรื่องนี้ต้องดูมุมเป็นหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันสักข้อหนึ่งนะครับสำหรับข้อนี้ครับนักศึกษาครับลองดูครับ กำหนดสามเหลี่ยม ABC นะครับคล้ายกับสามเหลี่ยม PQR จงหาความยาวของด้าน AC และ BC นะครับพันสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันครับ ABC กับ PQR เห็นไหมครับโจทย์กำหนดให้อะไรเท่ากันมุมนี้ฉากก็ฉากเท่ากันเห็นไหมครับมุมนี้ก็กลางเท่ากันพอดีเป๊ะเลย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาครับนักศึกษาหาอัตราส่วนของความคล้ายออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาลองดูครับเขาให้หา AC กับหา BC ถูกไหมครับอัตราส่วนของความคล้ายครับก่อนอื่นนักศึกษาไล่จากมุม นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนักศึกษาครับอาจจะมองว่ามันเยอะๆนะแต่ขอให้ทำแบบนี้กันทุกครั้งนะครับจะไม่พลาด มุมที่เท่ากันก่อนมุมแรกครับมุม A เท่ากับมุมอะไรครับ มุม P ใช่ไหม เพราะมุม A เท่ากับมุม P นักศึกษาเอาอัตราส่วนมาเลยครับอัตราส่วนของด้านที่ตรงข้ามมุม A คือด้าน BC ส่วนด้วยอัตราส่วนของมุม P ถูกไหมครับ ตรงข้ามมุม P คือด้าน นะครับ RQ หรือ QR นั่นแหละครับ RQ ถูกไหมครับจะต้องเท่ากับ มุมที่เท่ากันอีกมุมหนึ่งครับนักศึกษาครับ สองรูปนี้ครับมุมอะไรเท่ากันครับ มุม B เท่ากับมุม Q เห็นไหมเอารูปไหนขึ้นก่อนก็ต้องเอารูปนั้นขึ้นก่อนเสมอนะครับเห็นไหมครับ พันตรงข้ามมุม B คือมุมฉากตรงนี้คือด้าน AC ถูกไหมครับ อัตราส่วนส่วนด้วยด้านอะไรครับส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากมุม Q คือด้าน PR ถูกไหมครับ และสุดท้ายครับเขียนไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับไม่เป็นอะไรนะครับมุมที่เหลือจะต้องเท่ากันด้วยคือมุม C จะต้องเท่ากับมุม R ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุม C คือ AB ครับ ส่วนด้วยอะไรครับด้านตรงข้ามมุม R คือ PQ ถูกไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นักศึกษาใส่ตัวเลขไปเลยครับอันไหนรู้ใส่ไปเลยครับด้าน BC ยาวเท่าไหร่นะครับด้าน BC ทราบไหม BC ไม่ทราบติดไว้ BC ส่วนด้วยนะครับถูกไหมครับ RQ ครับ RQ เท่าไหร่ครับนักศึกษาครับ RQ ทราบไหมครับ RQ ทราบแล้วเป็น 3 จะต้องเท่ากับด้าน AC ครับ AC ทราบไหมครับไม่ทราบอยากหา ส่วนด้วย PR ครับ PR ยาว 5 ด้าน AB ยาว 8 ถูกไหมครับด้าน PQ ครับยาวเท่าไหร่ครับยาว 4 เห็นไหมครับแล้วนักศึกษาอยากได้ด้านไหนล่ะนักศึกษาก็จับคู่นั้นมาสินะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาอยากได้ด้านอะไรครับลองคิดเอาคู่นี้ก่อนนะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูคิดดังนี้นะครับ BC ส่วนด้วย 3 จะเท่ากับ 8 ส่วนด้วย 4 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า BC ยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ย้ายขึ้นไปถูกไหมครับตรงนี้ตัดกันเหลือ 2 ถูกไหมครับ3คูณ2ได้ 6 ไม่ยากเลยเพราะ BC ยาว 6 เซนติเมตร ถูกไหมครับต่อมานักศึกษาอยากได้อะไรครับนักศึกษาอยากได้ AC นักศึกษาอยากได้ AC ทำไงเอ่ยเห็นไหมครับมันก็มีคู่นี้ถูกไหมครับเห็นไหมคู่นี้อัตราส่วนคู่นี้ก็เท่ากันตามปกติถูกไหมครับ นักศึกษาก็ตั้งสมการว่าไงครับ AC ส่วนด้วย 5 จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ8ส่วน4จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดกันได้ 2 เช่นเคยเพราะฉะนั้น AC เท่ากับเท่าไหร่ครับ AC จะเท่ากับ 10 หน่วย เห็นไหมครับสำหรับสามเหลี่ยมคล้ายไม่ยากเลยนะครับทีนี้นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันบ้างนะครับครูขอกระโดดข้ามมาตรงนี้เลยครับ ครูขอกระโดดข้ามมาเป็นโจทย์คำถามเลย นะครับเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับอ้าวลองดูครับ สุดาต้องการวัดความสูงของต้นมะพร้าวริมชายหาด จึงนำไม้ท่อนหนึ่งยาว 1.5 เมตรเมตรครึ่งเนี่ยนะครับมาปักไว้ห่างจากต้นมะพร้าว 5 เมตรนะครับ เมื่อถอยหลังห่างไปอีก 3 เมตรสุดาเอาหน้าเป็นแนบกับพื้นทรายเลยนะครับและเล็งขึ้นไปยังยอดมะพร้าว พบว่ายอดมะพร้าวและปลายกิ่งไม้อยู่ในแนวเดียวกันพอดีนะครับจงหาความสูงของต้นมะพร้าว อยากรู้ว่ามะพร้าวสูงเท่าไหร่นะครับสุดาฉลาดมากสุดาไม่ปีนขึ้นไปเอาไม้เม็ดขึ้นไปวัดถูกไหมครับเพราะปีนมันลำบากใช่ไหมครับทีนี้สุดาก็บอกว่าเขาเรียนเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยเขาอยากรู้ว่ามะพร้าวสูงเท่าไหร่อยากรู้มากๆเลยทำยังไงเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นดูกรรมวิธีที่สุดาทำครับอ้าวนะครับ จำโจทย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นสุดาทำยังไงเอ่ยมีต้นมะพร้าวครับมีต้นมะพร้าววาดรูปนะครับ มีต้นมะพร้าวอ้าวมีต้นมะพร้าวหนึ่งลูก ปึ๊บปึ๊บต้นมะพร้าวถูกไหมครับต้นมะพร้าวสูงเท่าไหร่ไม่รู้แหละนักศึกษาครับแต่นักศึกษาบอกว่าสุดาเนี่ยอยากจะวัดต้นมะพร้าวจึงถอยหลังมา กี่เมตรนะครับ5 เมตร ถูกไหมครับ5 เมตร แล้วปัก เสาขึ้นมาต้นหนึ่ง เสาเนี่ยสูง 1.5 เมตรนะครับเสานี่สูง 1.5 เมตร แล้วปรากฏถอยมาอีกถึง3 เมตร ถอยมาอีก3 เมตร แล้วเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปแนบกับพื้นแล้วชะโงกดูปรากฏว่าพอดีแฮะตรงนี้เห็นยอดมะพร้าวพอดีเลย นักศึกษาลองดูครับจากรูปที่ครูวาดนักศึกษาเห็นสามเหลี่ยมคล้ายไหมครับ ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับดูตามครูนะครับเห็นไหม ลากตรงนี้ขึ้นมาสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ โชะ โชะตรงนี้ออกมา ถูกไหมครับ สามเหลี่ยมที่ได้นะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน2รูปซึ่งซ้อนกันอยู่ครับตรงนี้มีมุมซึ่งเป็นมุมร่วมกัน มุมนี้นะครับปากมันต้องตั้งฉากแน่ๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่ามะพร้าวสูงเท่าไหร่ใส่ตัวอักษรไปเลยครับจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ A B C D แล้วก็ E อ้าวนะครับสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนักศึกษานะครับจำไว้นะถ้าดูไม่ออกนักศึกษาวาดแยกออกมาก่อนนะ มันมีสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน2รูปครับคือรูปนี้ครับ A B D ถูกไหมครับมุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมแหลมถูกไหมครับ ซึ่งมันเท่ากับสามเหลี่ยมรูปนี้ถูกไหมครับเห็นไหมนักเรียนครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะ E C D เห็นไหมครับเห็นไหม มุมนี้เท่ากันมุมนี้มุมฉากถูกไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะนักศึกษาใส่เลยครับอยากรู้ความสูงต้นมะพร้าวสูงเท่าไหร่ไม่รู้ให้ใส่เป็น x ไม้ตรงนี้ ยาว 1.5 ถูกไหมครับตรงนี้ยาว 3 เมตร และระยะทางจาก B ไป D จาก B ไป D ยาวเท่าไหร่ครับ5และบวกอีก3เป็น 8 ถูกไหมครับ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นักศึกษาจะได้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายนักศึกษาต้องการ x ถูกไหมครับ x ตรงข้ามมุม D ถูกไหมครับ และด้าน 8 ตรงข้ามมุม A ถูกไหมครับ นักศึกษาบอกว่าเทียบมุมที่เท่ากันนะ มุม A เท่ากับมุมอะไรครับเอามุม A มุม A จะเท่ากับมุมอะไรครับมุม E ถูกไหม เพราะฉะนั้นนักศึกษาบอกว่า 8 ส่วนเท่าไหร่ครับ 8 ส่วนด้วยมุม E ครับด้านของมุม E คือ 3 ถูกไหมครับ จะต้องเท่ากับ มุมที่เท่ากันอีกอันคือที่หาค่า x ถูกไหมครับมุม D เท่ากับเท่าไหร่ครับมุม D เท่ากับมุมอะไรพอดี ก็คือเท่ากับมุม D ของฝั่งนี้พอดีถูกไหมครับเพราะเป็นมุมเดียวกันจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความยาวด้านตรงข้ามมุม D คือ x จะส่วนเท่าไหร่ครับนักศึกษาครับ ส่วนด้วย 1.5 จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาครับก็ย้ายข้างธรรมดาครับเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ8คูณด้วย 1.5 ส่วนด้วย 3 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดทอนกันครับ 1.5 กับ 3 1.5 คูณ 2 ได้ 3 พอดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x จะเท่ากับ 4 นะครับหน่วยเป็น เมตรจำไว้โจทย์คำถามต้องระวังหน่วยตลอดเวลา เห็นไหมครับนักศึกษาไม่ต้องปีนต้นมะพร้าวขึ้นไปวัดว่าต้นมะพร้าวสูงเท่าไหร่แต่นักศึกษาก็สามารถตอบได้ว่าต้นมะพร้าวนี้สูง4เมตรจากการใช้ท่อนไม้มาช่วย นะครับไม่ยากนะครับจริงๆแล้วโจทย์เกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยครูมีอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่สำหรับในวันนี้เวลาเราค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะครับจำไว้ให้ดีนะครับสามเหลี่ยมคล้ายคล้ายกันไม่ใช่ว่าเหมือนกันแต่มุมเท่ากันทุกๆมุมมุมต่อมุม หามุมที่เท่ากันให้เจอ แล้วเทียบอัตราส่วนด้านที่ตรงข้ามมุม นะครับ สำหรับใน โจทย์คำถามนะครับวาดรูปให้ดีนะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับนักศึกษาเจอโจทย์ยากๆนักศึกษาจะทำยังไงบ้างนะครับครูขอฝากไว้อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับลองดูนะครับโจทย์ยากๆนะ อ่ะลองดูครับ อ้าวนักศึกษาครับลากเส้นตรง AD จากมุม A มาตั้งฉากกับ BC ครับถ้า AB ยาวเท่ากับ6 AC ยาว8และ BC ยาวเท่ากับ10หน่วยจงหาความยาวด้าน AD และ BD นะครับ มี A นะครับ B C D อ่ะ ถ้า AB ยาวเท่ากับ6โจทย์บอก AB ยาว6 AC ยาว8และ BC ยาวเท่ากับ10หน่วย BC ทั้งหมดตรงนี้ยาว10หน่วย อ้าว จงหาความยาวด้าน AD และ BD นะครับวันนี้ครูขอฝากกลับไปทำเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนไปทำนักศึกษามาช่วยครูก่อนว่ามุมไหนมันเท่ากันบ้างแล้ว โจทย์บอกว่าตรงนี้ตั้ง ฉาก ถูกไหมครับ นะครับ ถามหาอะไรครับ AD AD ตรงไหนเอ่ย AD ตรงนี้เป็น x แล้วกันนะ BD อยู่ตรงไหนตรงนี้ครับเป็น y แล้วกันนะ นักศึกษาเกิดเห็นสามเหลี่ยมคล้ายกี่รูปครับ ข้อนี้คล้ายกัน3รูป นักศึกษาอาจจะงงว่าคล้ายกันยังไง3รูปลองดูนะครับ มุมนี้ครับ มุมนี้รวมกันได้เป็นกี่องศาครับ90องศาถูกไหมครับมุมนี้กับมุมนี้ก็รวมกันได้เป็น90องศาเหมือนกัน ถูกไหมครับ ดูสามเหลี่ยมรูปนี้มุมนี้กับมุมนี้ก็รวมกันเป็น90องศาเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่ามุมนี้ มุมนี้เท่ามุมนี้ นักศึกษาได้สามเหลี่ยมคล้าย3รูปครับ1 2 3ลองนะครับลองกลับไปคิดต่อเอาเองว่าสำหรับข้อนี้คำตอบจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าใครคิดได้เนี่ยครูขอแสดงความยินดีด้วยแสดงว่านักศึกษาทำได้คล่องแล้วนะครับ ครูมีตัวช่วยเล็กๆให้นะครับสำหรับนักศึกษานะครับ ข้อนี้ยากนะครับเพราะฉะนั้นครูบอกแล้วว่าทำยังไงเอ่ยให้แยกออกมาเป็นสามเหลี่ยม รูปเล็กๆถูกไหมครับ จะเห็นได้ว่านะครับในเรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายนักศึกษาต้องหาให้เจอว่ามุมไหนที่เท่ากัน เทียบอัตราส่วนด้านให้มันเท่ากันนะครับจากโจทย์ที่ครูฝากไว้ยากก็จริงนะครับครูมีแนววิธีทำให้แล้วเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าน่าจะมีนักศึกษาคนเก่งของครูทำได้แน่นอนนะครับหมั่นไปทบทวนทฤษฎีบทนะครับนิยามแล้วก็หมั่นฝึกฝนทำโจทย์ ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ